ที่วางแก้วของเขาเนี่ยดีมากเลยนะรักษาอุณหภูมิความเย็นได้ ถ้าคุณกดลงไปเนี่ยจะเป็นซันรูฟหากใครกำลังตามหา SUV option ล้นๆ จัดเต็มๆนะครับผมเสนอคันนี้เลย Mercedes-Benz ตัว GLE 500 Plug-in Hybrid ขับ 4 ไมล์ได้แท้แค่ 60,000 โลเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้สวยจริงสวยแท้นะครับผมไม่มีจกตาอย่างแน่นอนโอเคมาดูกันเลยครับผมโฉมหน้าเขาเนี่ยสไตล์เบนซ์นี่เรียบหรูดูแพงอยู่แล้วนะครับผมให้ออปชั่นกันมาล้นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หน้า 6 จุดนะครับผมนั้นรวมถึงไฟเป็นตัวไฟใหม่ไม่ได้ change เรียบร้อยบอกเลยว่าสวยงามสง่าอย่างแน่นอนนะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมแม็กเป็นแม็กอัลลอยส่วนยางเป็นของ Pirelli นั่นเองนะครับผมเรียกว่าใช้งานยาวๆเพราะว่ายางเนี่ยเบิกใหม่มาให้เลยนะครับไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมีมาให้รวมไปถึง keyless ทั้ง 4 บานเลยครับผมแล้วก็มีบันไดมาพร้อมรวมถึง rack หลังคานั่นเองส่วนข้างหลังเนี่ยเซ็นเซอร์ก็ไม่น้อยหน้าข้างหน้าครับผมข้างหลังก็ให้มาเซ็นเซอร์ 6 จุดเหมือนกันแล้วก็กล้องและคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG รอบคันและที่สำคัญเลยนะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมเพียงแค่คุณกดรีโมทค้างไว้แค่3วิฝาท้ายก็จะได้ขึ้นมาอัตโนมัตินั่นเองนะครับและข้างหลังเนี่ยบอกเลยว่า clean เนาะเจ้าของเก่าดูแลมาดีครับผมแนวบ้านบางตาอยู่พร้อมนะครับผมถ้าแค่นี้ยังจุของไม่พอนะคุณสามารถพับเบาะลงไปได้อีก 60 40 นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ฉุกเฉินก็มีให้ครบครับผมไม่ว่าจะเป็นแผ่นสะท้อนแสงนะครับผมแล้วก็ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะโอเคประมาณนี้ครับผมได้ให้ดูสภาพเป็นหลักแล้วกันนะสำหรับคันนี้เนาะฝาท้ายก็อย่างที่บอกไปเป็นไฟฟ้าใช่ไหมใช้ได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดนะเพียงแค่คุณกดค้างไว้3วิก็ลงมาอย่างนี้เลยนะครับเราดูภายในดีกว่าว่าจะสวยเหมือนข้างนอกหรือเปล่าไปครับมาในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างครับผมนะสิ่งแรกที่เห็นก็คือจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะเป็น3ก้านตูดตัดของ Benz นั่นเองนะครับผมแล้วก็มี paddle shift มาให้ แล้วก็มี cruise control จะเป็นก้านตรงนี้นะเผื่อใครหาไม่เจอ soft touch ข้างหน้าครับผมนะจะเป็น soft touch นิ่มๆตัดลงมาก็เป็น black gloss นั่นเองนะครับผมตัดลงมาก็จะเป็นช่องเก็บของแยกสัดส่วนให้ดีไม่ว่าจะเป็นช่องข้างบนช่องข้างล่างและบุกำมะหยี่ทั้งหมดเลยนะครับส่วนจอเดิมนะครับผมยัง touch screen ไม่ได้แต่สามารถ control ได้จากจอ controller ตรงคอนโซลกลางนั่นเองครับผมนะใช้งานง่ายครับผมไม่ว่าจะเป็น Navigator Radio Media control ได้จากตรงนี้ทั้งดุ้นเลยนะครับผมนะส่วนแอร์ก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแยกซ้ายขวา ในส่วนของเบาะนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อเนาะมาต่อเลยรัวๆเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าทั้งซ้ายและขวาแล้วก็สามารถ memory ได้ถึง 3 จุดนะครับผมจะอยู่ตรงแผงประตูนะสิ่งที่ผมชอบก็คือที่วางแก้วของเขาเนี่ยดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นปรับโหมด N นะครับผมหรือว่าโหมดร้อนนะก็สามารถปรับได้เพราะว่าข้างแผ่นข้างๆเนี่ยจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับผมถ้าปรับโหมดร้อนไอแผ่นข้างๆก็จะเป็นแบบอุ่นนะมันจะสามารถรักษาอุณหภูมิความร้อนได้ถ้าปรับเย็นก็เหมือนกันครับผมแผ่นมันก็จะเย็นนะรักษาอุณหภูมิความเย็นได้เช่นกันนะครับส่วนโหมดก็มีให้เล่นถึง4โหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น sport mode comfort mode แล้วก็ snow mode นั่นเองแล้วก็โหมดสุดท้ายก็คือโหมด individual ก็คือโหมด setting ด้วยตัวเองนั่นเองส่วนข้างบนเนี่ยถ้าว่า touch แรกเนี่ยจะเป็นเปิดหลังคากระจกทั้ง 2 ตอนนะครับผมนะแต่ถ้า touch ที่2ปุ๊บถ้าคุณกดลงไปเนี่ยจะเป็นซันรูฟตอนหน้าเปิดตอน8โมงเช้าจะเปิดเสร็จก็2ทุ่มพอดี slow ride นะครับผมนะไม่รีบไม่ร้อนนะข้างหน้าก็จะประมาณนี้ครับผมห้องโดยสารเนาะคนขับนะไปดูข้างหลังดีกว่าว่าจะนั่งสบายหรือเปล่าไปครับมาในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับผมนะเรียกกันว่านั่งสบายจริงนะไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom เหลือๆเลยและที่สำคัญไม่ต้องกลัวร้อนนะสำหรับตอนหลังเนี่ยมีแอร์แยกฝั่งซ้ายขวาให้ปรับอุณหภูมิได้ตามใจชอบทั้งแรงลมด้วยนะครับผมแล้วองศาไม่จะเป็นเป่าหน้าหรือเป่าเท้าแยกสัดส่วนดิบดีเลยนะครับผมข้างล่างนี่ก็มี power outlet และด้านข้างนี่ก็มีม่านมาให้ทั้งสองตอนเลยนะไม่ว่าจะเป็นตอนแรกหรือตอนเล็กนะครับผมและข้างหลังนะครับผมมี ISOFIX มาให้เรียบร้อยนะหรือว่าก็คือ car seat นั่นเองบ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยสามารถพก car seat ไปด้วยนะติดไว้นะคุณจ่ายจะได้ไม่ต้องเรียกนะครับผมหากใครสนใจคันนี้สภาพอย่างเงี้ยบอกเลยว่าน้อยคันนะจะเจอ ใหม่ๆ เจ้าของเก่าดูแลดีๆ อย่างนี้นะ กับ Benz GLE 500e นั่นเอง หรือว่าเป็นตัว Plug-in Hybrid ขับ 4 ไมล์แค่ 60,000 โลนะครับผมค่าตัวอยู่ที่ 1,450,000 บาทครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับผมนะ หรือว่าใครต้องการดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีนั่นเอง วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ